สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วหลังจากหายไปสักพักหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งกับการทำงานแล้วก็ดูซีรีส์คือเราเป็นคนชอบดูซีรีส์มากโดยเฉพาะซีรีส์จีนเพราะว่ามันฝึกภาษาจีนได้ด้วยวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าว่าการแต่งกายในแต่ละราชวงศ์ของจีนอ่ะเขาแต่งกันแบบไหนคือแต่ละยุคแต่ละสมัยมันแต่งกันไม่เหมือนกันแต่ว่าเรื่องที่จะคือสิ่งที่จะมาเล่ากันวันนี้มันก็เป็นแค่การแต่งตัวแบบคร่าวๆคือเราจะไม่ได้ลง detail ลึกขนาดที่ว่า ชาวบ้านเขาเป็นแบบนี้ชุดเกราะเป็นแบบนี้คือจะไม่ลงขนาดนั้นเราจะเอาแบบว่าเป็นลักษณะเด่นของแต่ละราชวงศ์กันมาเริ่มกันเลยกับที่ราชวงศ์แรกค่ะ ราชวงศ์แรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือราชวงศ์ฉินนะคะต้องบอกก่อนว่าฉินเป็นราชวงศ์แรกในประวัติศาสตร์จีนเลยคือก่อนหน้าราชวงศ์ฉินน่ะประเทศจีนเขาจะแตกแยกออกเป็นรัฐแบบว่าประมาณ 6-7 รัฐประมาณนี้นะคะโดยรัฐที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือรัฐฉินนะคะ แล้วก็ในแต่ละรัฐเนี่ยคือต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่แบบว่าทำสงครามแย่งชิงความเป็นใหญ่กันจนกระทั่งกษัตริย์ของรัฐฉินนะคะก็คือหญิงเจิ้งหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของจินซีฮ่องเต้เขาทำสงครามชนะทุกรัฐแล้วก็รวบรวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเดียวกันได้ก็เลยสถาปนาราชวงศ์ฉินขึ้นมาเป็นราชวงศ์แรก แล้วก็หนึ่งในหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึง วัฒนธรรมการแต่งกายยุคนี้โดยเฉพาะทหารนะคะก็คือสุสานทหารดินเผาหรือว่าปิงหมาหยงเนี่ยก็คือมันจะบ่งบอกว่าชุดเกราะของทหารในยุคฉินก็จะมีลักษณะเป็นเกราะหนังนะคะเป็นรูปตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้ ส่วนผู้หญิงในยุคฉินเนี่ยเขาจะใส่ชุดคลุมยาวที่เรียกว่าชุยจีนะคะลักษณะเหมือนเราใส่เสื้อทับไขว้กันอยู่ตรงปกเสื้อเนี่ยมันจะตกแต่งเป็นลวดลายต่างๆเนื่องจากสาบเสื้อที่แบบว่ามันพันกันเป็นเกลียวอยู่บนตัวใช่ไหมมันก็จะได้เห็นเป็นลวดลายเน้นสรีระแล้วก็เป็นแฟชั่นที่ได้รับความนิยมมากๆในยุคนี้เลย นอกจากนี้สีดำนะคะสีดำถือว่าเป็นสีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะเพราะว่าจินซีฮ่องเต้เขาเชื่อว่าสีดำเป็นสีที่คู่ควรกับ การเคารพนับถือแล้วก็ความสูงศักดิ์ดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเหล่าบรรดาขุนนางหรือว่าผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นชนชั้นสูงหรือมีตำแหน่งใหญ่ๆอย่างเป็นไทโฮ่เป็นฮองเฮาหรือแม้กระทั่งตัวกษัตริย์เองเนี่ยก็จะสวมชุดสีดำนะคะเพราะสีดำนี้ถือว่าเป็นสีที่ได้รับความนิยมมากในยุคฉินเลย หลังจากที่ราชวงศ์ฉินนะคะถูกโค่นล้มลงโดยราชวงศ์ฮั่นซึ่งเป็นราชวงศ์ถัดมานะคะคือราชวงศ์ฮั่นเนี่ยคือมันจะเป็นยุคที่มีการขยายอาณาเขตแล้วก็การค้ากับต่างประเทศมากขึ้นนะคะหรือที่เราเรียกกันเรารู้จักกันว่าเส้นทางสายไหมนะคะดังนั้นคนมีเงินในยุคนี้จะสวมเสื้อผ้าที่มีสีสันหลากหลายสีสันสดใสมากขึ้นแล้วก็จะใส่เสื้อที่ทำมาจากผ้าแพรผ้าไหมที่มีแบบว่าสีสันค่อนข้างฉูดฉาดแล้วก็ คือเห็นแล้วดูแบบมีชีวิตชีวา พูดง่ายๆก็คือผ้าทอทั้งหลายในยุคฮั่นน่ะได้รับความนิยมมาก แล้วก็ถือเป็นชุดพื้นฐานแบบ ที่อยู่ในประวัติศาสตร์จีนเลยก็คือเป็นชุดแบบนี้นะคะ คือในช่วงราชวงศ์ฮั่นน่ะเขานิยมการตัดเสื้อผ้าที่แบบกระชับไม่ลุ่มล่าม ดังนั้นผู้หญิงก็จะใส่กระโปรงตาลนะคะ เป็นกระโปรงที่เหมือนเป็นคลุมแบบทั้งตัว ส่วนข้างบนเนี่ยจะมีลักษณะกว้างข้างล่างแคบ ใส่คู่กับเสื้อสาบตรง คือมันจะเหมือนใส่เสื้อแขนยาวคู่กับกระโปรงยาว คือมันดูเหมือนจะคล้ายๆแบบว่าคล้ายๆเกาหลีเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือยุคนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นยุคที่มีการขยายเส้นทางการค้าออกไป ดังนั้นเราก็เลยจะมีหลากหลายวัฒนธรรมที่เข้ามาผสมกันอยู่ในราชวงศ์นี้ค่ะ มาต่อกันที่ยุคของราชวงศ์สุยนะคะ คือราชวงศ์สุยเนี่ยคือหลังจากที่ราชวงศ์ฮั่นเนี่ยจบลงก็คือแผ่นดินจีนก็แตกแยกอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่ง ราชวงศ์สุยเนี่ยมีการสถาปนาแล้วก็มีการรวมประเทศขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยกษัตริย์สุยหยางตี้ที่เป็นคนแบบว่ารวบรวมแผ่นดินจีนให้กลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลยค่อยๆฟื้นฟูการแต่งกายในสมัยฉินกับฮั่นขึ้นมานะคะ โดยสาวๆในราชวงศ์สุยเนี่ยจะนิยมสวมชุดแบบป่านปี้นะคะ คือเป็นเสื้อแขนสั้นสวมทับกับเสื้อแขนยาว ลักษณะมันจะคล้ายๆกับเสื้อกั๊ก แล้วก็ใส่กระโปรง 12 จีบ บางตำราเขาก็จะเรียกว่ากระโปรงนางฟ้า ก็คือ ชายกระโปรงเนี่ยจะมีลักษณะค่อนข้างกว้างนะคะ มาต่อกันที่ราชวงศ์ถังนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินราชวงศ์นี้มา เยอะพอสมควร เพราะถือว่าเป็นราชวงศ์ที่มีความ เจริญรุ่งเรืองทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และการแต่งกาย คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งยุคที่จีนเนี่ยร่ำรวยแล้วก็เจริญมากๆที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะคะ ส่วนคือในเรื่องของการแต่งกายเนี่ยแฟชั่นผู้หญิงยุคถังก็คือจัดเต็มเหมือนกัน โดยยุคนี้ถือเป็นยุคเริ่มแรกที่ผู้หญิงเนี่ยจะใส่เสื้อที่มีลักษณะเปิดหน้าอกขึ้น คือถ้าสังเกตว่ายุคก่อนๆเนี่ยคนจะใส่เสื้อแบบว่าปิดยันคอเลยอะแต่พอยุคถังอะผู้หญิงก็จะเริ่มแบบว่าใส่เสื้อแบบว่า เผยหน้าอกไม่ใช่เปิดหน้าอกคือเหมือนกับว่ามันจะแบบว่ามันจะเว้าช่วงนี้มากขึ้นเนาะเป็นเสื้อคอต่ำ ชุดที่นิยมในยุคถังเขาเรียกว่าตาชิวชานนะคะตาชิวชานคือมันเป็นเสื้อแขนใหญ่เป็นผ้าบางๆโปร่งแสงนอกจากนี้ก็จะมีใส่เสื้อเขาเรียกอะไรเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมไหล่แบบยาวๆซึ่งผ้าคลุมไหล่เนี่ยก็จะแบบพิมพ์ลวดลายต่างๆสะท้อนแสงให้เห็นมากที่สุด ส่วนกระโปรงยุคถังนะคะจะเป็นกระโปรงเอวสูง แล้วก็รัดอกรัดสะโพก แล้วก็ชายกระโปรงเนี่ยจะยาวลากพื้นมีลักษณะเป็นกระโปรงจีบทรงกระบอกเวลาใครดูในซีรีส์จีนแล้วอะเราจะเห็นว่าผู้หญิงในยุคนี้เขาจะแต่งคือถ้าเห็นว่าผู้หญิง ตัวละครหญิงอะที่เขาแต่งตัวเวอร์วังอลังการเนี่ยให้เดาเอาไว้ก่อนเลยว่ามาจากยุคถังแน่ๆ แล้วก็สีอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือสีเหลืองนะคะเป็นสีที่สื่อถึงพระอาทิตย์โดยเขามีความเชื่อว่าจักรพรรดิหรือว่าฮ่องเต้เนี่ยเป็นเหมือนโอรสสวรรค์ดังนั้นสีเหลืองก็เลยกลายเป็นสีประจำฮ่องเต้สืบต่อกันจนถึงศตวรรษที่19ต่อมานะคะมาถึงยุคของราชวงศ์ซ่งนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ายุคของราชวงศ์ซ่งเป็นต้นมาเนี่ยถือว่าเป็นยุคการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคแบบว่าสมัยใหม่มากขึ้นก็คือเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงจากยุคเก่าไปสู่ยุคสมัยใหม่ในประวัติศาสตร์จีนเริ่มมีวิทยาการเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา แนวคิดด้านความสวยความงามของผู้คนเนี่ยก็เลยเกิดความเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกันนะคะคือเขาหันมาสนใจเครื่องแต่งกายที่มีความประหยัดมากขึ้นความเรียบง่ายความสมดุลจึงกลายเป็นลักษณะเด่นของการแต่งกายในยุคซ่ง ผู้หญิงนะคะผู้หญิงผู้ชายเนี่ยคือเขาจะนิยมใส่ชุดเป้ยจื่อนะคะเป้ยจื่อเป็นชุดที่สาวๆยุคซ่งนิยมใส่กันมากเลยคือเป็นชุดที่มีลักษณะแขนยาวลำตัวชุดยาวไม่มีการแหวกข้างจริงๆแล้วมันก็เป็นการเลียนแบบมาจากเสื้อผ้ายุคโบราณแล้วก็เอามาผสมผสานกันนะคะ ส่วนหลังเนี่ยจะตกแต่งด้วยแถบผ้าที่ใช้สำหรับประดับประดามากขึ้นแล้วก็กระโปรงในยุคซ่งจะมีทั้งแบบ6จีบ8จีบ12จีบ ลักษณะทั่วไปก็คือมีการพับจีบจำนวนมากบนเนื้อผ้ากระโปรงจะมีการตกแต่งอย่างหลากหลายมากมายเลยเช่นมีการตกแต่งด้วยลวดลายผ้าปักลายทอต่างๆแล้วก็รวมถึงการย้อมสีที่มีความสดใสมากๆมาต่อกันที่ราชวงศ์หยวนนะคะหลังจากที่ราชวงศ์ซ่งเนี่ยได้สลายไปแล้วก็คือถูกโค่นล้มโดยราชวงศ์หยวนนั่นเองหยวนก็คือเป็นยุคที่ต่อจากซ่งนะคะ และทีนี้ ราชวงศ์หยวนเนี่ยเขาก็เลย สถาปนาขึ้นมานะคะคือหลังจากที่โค่นล้มราชวงศ์ซ่งได้สำเร็จจึงได้สถาปนาราชวงศ์หยวนขึ้นมาโดยชนชาติมองโกลนะคะภายใต้การนำของกุบไลข่านก็คืออยู่ในยุคนี้นะคะซึ่งนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์จีนที่ชนกลุ่มน้อยอย่างมองโกลอ่ะสามารถเข้ายึดครองอำนาจปกครองทั่วแผ่นดินจีนได้ดังนั้นการแต่งกายในยุคราชวงศ์หยวนก็เลยมีเขาเรียกอะไรมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เฉพาะกลุ่มมากๆคือมันจะดูเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นชุดชนเผ่าทั้งการแต่งกายเสื้อผ้าทรงผมเป็นต้นนะคะแต่ที่เด่นชัดที่สุดนั่นก็คือมงกุฎกูกู้ค่ะคือสาวมองโกเนี่ยเขาจะมีแฟชั่นในการสวมมงกุฎกูกู้ที่เป็นเอกลักษณ์มากคือมงกุฎกูกู้มันจะมีลักษณะเป็นทรงยาวสูงๆประมาณ70เซนติเมตรแล้วก็เป็นมงกุฎที่ทำจากไม้ไผ่แล้วก็ตกแต่งด้วยสีสันหลากหลายสวยงาม ส่วน สตรีชั้นสูงนะคะก็จะสวมชุดที่เรียกว่าถวนหยวนคือเป็นชุดที่มีลำตัวกว้างแต่ว่าปลายแขนเนี่ยจะค่อนข้างเล็กแต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือเป็นชุดกระโปรงยาวนะคะส่วนผู้ชายอันเนี้ยผู้ชายจะไว้ทรงผม เขาเรียกว่าโผเจียวนะคะคือเป็นการโกนผมตั้งแต่กลางหัวจนถึงด้านหลังออกไปเหลือผมเป็นหย่อมๆบริเวณหน้าผากแล้วก็ต่อมาที่ราชวงศ์หมิงแล้วนะคะใกล้แล้วค่ะราชวงศ์หมิงเนี่ย ในสมัยของราชวงศ์หมิงได้มีการฟื้นฟูรูปแบบการแต่งกายแบบดั้งเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายแบบราชสำนักนะคะราชพิธีหรือการแต่งกายแบบทั่วไปขึ้นมา จักรพรรดิในสมัยนี้ในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยจะใส่เสื้อคลุมยาวปัก ตกแต่งด้วยลายมังกรบนตัวเสื้อนะคะมีหมวกวูซาหรือว่าหมวกแพรสีนิลเนี่ยใช้สำหรับการออกทำกิจกรรมในแต่ละวันนะคะแล้วก็มีการใส่มาลามงกุฎซึ่งเป็นหมวกที่ใช้สำหรับพระราชพิธีนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเครื่องแต่งกายของผู้ชายเนี่ยหลักๆเลยก็คือจะเป็นเสื้อคลุมยาวนะคะเสื้อคลุมของบัณฑิตและสามัญชนก็จะใช้สีเขียวสีดำเป็นหลักนะคะ ส่วนเครื่องแต่งกายของผู้หญิงในยุคราชวงศ์หมิงเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากราชวงศ์ถังแล้วก็ซ่งนะคะโดยจะมีมงกุฎหงส์นะคะที่ถือว่าเป็นเครื่องประดับที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หรูหราสำหรับสตรีในยุคนี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนั่นก็คือชุดเป้ยจือนะคะหรือว่า เสื้อกั๊กยาวชุดเอาชุดหรูนะคะคือเป็นเสื้อผ้าที่ทำมาจากผ้าฝ้ายในสมัยนี้เริ่มมีการติดกระดุมแทนการใช้ผ้าผูกเสื้อที่มันก็เลยดูมีความหรูหราแล้วก็มีความปราณีตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาต่อกันที่ราชวงศ์สุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนั่นก็คือราชวงศ์ชิงนะคะคือราชวงศ์ชิงเนี่ยปรากฏในหนังจีนแล้วก็ซีรีส์จีนเนี่ยหลายเรื่องมากๆเลยใครที่ดูองค์หญิงกำมะลอก็อยู่ในยุคนี้แหละอยู่ของราชวงศ์ชิงนะคะถือว่าเป็นราชวงศ์สุดท้ายของจีนด้วยนะคะคือในราชวงศ์ชิงเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขาปกครองโดยชนเผ่าแมนจูนะคะดังนั้นเครื่องแต่งกายของราชวงศ์ชิงอ่ะ จะใช้เสื้อคลุมแบบกี่เพ้าเป็นหลักนะคะเสื้อกั๊กถือว่าเป็นเครื่องแต่งกายสำคัญที่สุดของสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิมเหสีสนมไปจนถึงสามัญชนต่างๆก็สวมเสื้อ กั๊กเนี่ยเป็นเสื้อชั้นนอกนะคะนอกจากนี้ก็จะมีการแต่งกายแบบราชวงศ์ชิงที่ให้ความสำคัญคือด้วยความที่มันต้องใส่เสื้อกั๊กใช่ไหมมันก็เลยจะมีเขาเรียกอะไรมีเครื่องประดับประดาแล้วก็มีผ้าให้ความสำคัญกับการแต่งกายบริเวณคอแล้วก็ไหล่เป็น ผู้ชายนะคะ ผู้ชายในยุคราชวงศ์ชิงอ่ะจะมีลักษณะเด่นคือเขาจะสวมหมวก เราจะเรียกว่าหมวกแตงโม คือมันจะเป็นหมวกกลมๆนะคะ ยอดจุกอ่ะเออไม่ต้องบอกไม่ใช่ ยอดหมวกมันจะมีจุกกลมๆอยู่นะคะ แล้วก็ทำผมทรงแมนจู คิดว่าหลายๆคนคงเคยเห็นในซีรีส์แล้ว ทรงผมแมนจูมันก็คือการโกนผมอะส่วนข้างหน้า ออกไปแล้วก็เหลือเอาไว้ครึ่งเหลือไว้ครึ่งหัว บางครั้งก็จะเหลือแค่กระหย่อมท้ายๆนิดนึงแล้วก็ถักเปีย ส่วนผู้หญิงก็จะสวมหมวกเตี้ยนนะคะ หมวกเตี้ยนคือมันก็เป็นหมวกเหมือนคล้ายๆวิกนี่แหละ แต่ว่าก็จะเอาแบบว่าพวกอัญมณีประดับประดาด้วยเพชรพลอยต่างๆนะคะ คล้ายๆเป็นหมวกใหญ่ ๆ แล้วก็เป็นทรงผมเหมือนประมาณวิกนี่เอง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในยุคนี้นั่นคือรองเท้า ยุคนี้เป็นยุคที่มีเริ่มการใส่รองเท้าส้นสูง แต่เขาเรียกว่าส้นสูงแบบแมนจู คือรองเท้าส้นสูงอันนี้มันทำมาจากไม้ จุดเด่นก็คือ ไอ้ตรงบริเวณส้นน่ะที่มันสูงขึ้นมา มันจะอยู่ตรงกลางรองเท้าสูงประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะประดับประดาด้วยลวดลายต่างๆ ก็ถือว่าเป็นแฟชั่นรองเท้าส้นสูงสมัยชิงทุกคนก็ยังไงขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ
แล้วค่ะ
ใครที่ชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ จะมาเจอกันเรื่องไหนอีกก็เดี๋ยวรอติดตามก็ได้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ